ในคลิปนี้นะครับผมจะให้เพื่อนของผมไปทำงานดำหลอกตำรวจที่ขับไล่มาจุดที่ผมกับเพื่อนนัดกันเอาไว้แล้วใช้รถไอพ่นดันตำรวจให้ตกน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้ผมจะแกล้งตำรวจได้หรือเปล่าใครที่กำลังหาเมืองเล่นแนว community คนในเมืองเป็นมิตรและมีกิจกรรมให้เล่นตลอดผมแนะนำที่นี่เลย HALF CITY แค่กรอก whitelist ก็เข้าเล่นได้เลยไม่ต้องสอบให้ยุ่งยากมาเล่นกันได้นะครับที่ HALF CITY ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้ อุ้ยเฮียโคตรไกลเลยไอ้สัส
โคตรไกล ไกลด้านตกเขาไม่งั้นก็จับคนแล้วไปทรมานเอ็ม
เฮ้ยกู มีกูรู้แล้วจริงๆเราไปหาเหลี่ยมที่แบบมันเป็นกำแพงอะไรก็ได้นะแล้วกูมุดอยู่ในกำแพงกดให้อ่ะแล้วพวกมึงไปหนีตำรวจมาก็ได้อยู่นะ
เออ เออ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 แล้วมึงแบบแอบแอบแอบอยู่ในกำแพงใช่ไหม
อันนั้นคือเนียนแล้วมันก็จะงงว่าเออใช่มันก็จะงงว่ามันโดนที่อะไรวะแบบ อันเนี้ยใช่ปะล่ะเออมันจะงงเลยด้วย
เออ เออเออ เอออุ้ย
แล้วกูจะลงเอากูลงก่อนละอ่ะมึงเอาเลยเต็มที่เพื่อน
อันนี้ไอ้โพดมันโผล่ปะโผล่ใช่ไหม
เออเออมึงต้องเอออันเนี้ยโผล่เออเออเออ เอาดิ โอ้โหไอ้เหี้ยมันติดคือว่ะ
มั นติดว่ะเออ
เอาลองขับเอาแบบมึงจะจังหวะนะถ้าสมมติกูเป็นตำรวจ
อ่ะ แว่แว่แว่คืออะไรอะไร หวอเฮ้ยมันไม่อันนี้ว่ะมันต้องตูดกูต้องโผล่อย่างนี้ได้ปะวะ
<laughs> หวอไอ้สัตว์ อ่ะกูขับแรงๆอ่ะเมื่อกี้กูขับช้าด้วยอ่ะ
เป็นไง
มันเซนิดเดียวเซนิดเดียว
มันต้องอันนี้ปะวะมึงมาใกล้ๆดิเออไม่ใช่มึงมาใกล้ๆกูลองเอาโผล่ใกล้ๆอย่างนี้ดิ
โอ้โห
เออไอ้เหี้ยมันต้องจ่อๆเลยนี่ไอ้เหี้ยอันนี้ตูดกูโผล่ไปเอ็มดูดิ
เออ
โหนิดนึง
มันเนียนปะ
เนียนอยู่โคตรเนียนเพื่อน
เนียนอยู่ใช่ไหม ไอ้ซิก้ากูหายไปไหนเนี่ยตกน้ำแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เชี่ยรถโคตรใหญ่ไอ้เหี้ย
อ๋อนี่กูว่ารถใหญ่ๆไม่น่าจะรอดไปว่ะตรงเนี้ยตกน้ำปะ
โอ้ยรอด
โอ้โอ้โห
รอด
ไอ้เหี้ยตำรวจงงอ่ะกูบอกเลย
กูว่ามีงงอ่ะ
อ่ะ
โอ้
โอ้
เอาแบบไม่โผล่อันนี้โผล่ยัง โผล่ไม่โผล่
เออเออไม่โผล่ละ
เออ
พอแล้วใช่ไหม
เออ
ได้อยู่นะ
เออ
มันต้องมาไวๆดิ
แต่จังหวะมึงต้องได้ด้วยนะเพื่อน
เออ
เออกูว่าอันเนี้ยได้อยู่
มึงก็เบ่งให้มันชนดิเพื่อน
กูต้อง อันนี้กูมุดยังอันนี้กูมิดยัง
อืมอืมอืม
เออปิดแล้ว
นี่ไงเบาๆเพื่อนเบาๆยังไง
อืมอืมอืมเออตก
มันก็ได้อยู่เพื่อนมาหันหลังมันขับได้อยู่
ได้อยู่นะจุดเนี้ยกูบอกเลยคือมากี่คัน
ไม่
โอเค
ก็โดนหมดอะตรงเนี้ยกูบอกไว้ก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยได้อยู่
ตอนแรกมันขึ้นได้ไง
เออนะ
จุดเนี้ยเอ้ยเอาจุดนี้จุดแรกไหมเพื่อนลบรถก่อน
จุดนี้จุดแรก
ตำรวจไหวผมเปล่าตำรวจคันเดียวอ่ะ
<laughs> ยี่นี่ปากดีอีกไอ้สัตว์ มึงอย่าเพิ่งไปปากดีกูจะถึงไปดิ
นี่ไหว ไปไปเพื่อนไปลุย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 
มึงมายัง
ไปแล้วเพื่อน
มาแล้วเพื่อนกูขับไปอยู่หนีอยู่เพื่อน
กี่คันอ่ะตอนเนี้ย
คันเดียว
คันเดียว
คันเดียวเหรอ
เออแต่กูปากแซบใส่มันด้วยประเด็นอะ
มึงขับวนล่อมันมาหลายๆคันได้ไหม
อุ้ยชิบหายแล้วเอ็ม
โอ้โหมึงขับอะไรมึงอะ
รถเสียหลักเพื่อน
โอ้โหไม่น่ารอเราดูทรงละแล้วปูนกูเยอะด้วยประเด็นอะ
มา
เชียร์เอ็มสองคันเพื่อนผิดแผนละ
เออไปลุยลุยสองคันก็ลุยอย่าไปกลัว
เฮ้ยสองคันก็ไหวสองคันก็ไหว
ไป
เฮ้ย
เออ
จะถึงแล้วนะเพื่อนกูจะถึงแล้ว
หายละ ใช่เหรอ
เออเอ็มตรงนี้ปะวะ
ไหวซิวขวา
มึงจำได้ปะเนี่ย
เออจำได้มาแล้ว
ไม่รู้ตาบอดตอนเนี้ยไอ้เฮียนจำได้คนเดียวกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
บ้าน 7062 เพื่อน
กูวนๆอยู่เพื่อนกูยนๆอยู่ เออ 7062กูถึงแล้ว
เดี๋ยวมึงก็จะ ใช่เดี๋ยวมึงหาทางเข้าเจอเองอ่ะมึงขับวนเข้ามา
ได้ยินยัง
ซ้ายซ้าย
ได้ยิ น
โอ้ยชน
ไม่ต้องไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขับวนเข้ามา
มาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อน
กูเจอกูเห็นแล้ว
อย่าโลกเพื่อนอย่าโลก
มาละ
ไอ้เหี้ยมันขับแรงอยู่เนี่ย
มึงอย่าโลกมึงอย่าโลก
กูไม่ได้โลกเพื่อน
เฮ้ย
มึงอย่าโลกเพื่อน
มึงเห็นกูเปล่า
มันขับวนไปทางนู้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทำไงดีวะไอ้เหี้ยมันไม่อยู่ในแผนนะเว้ย
แล้วมึงทำเหี้ย แล้วมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยโหล
อะไรครับคุณตำรวจครับ
มึงออกไปแล้วมึงวนเข้ามาใหม่มึงออกไปแล้วมึงวนเข้ามาใหม่
กูถอยกลับ ดันตกน้ำแม่งเองเลยเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูจะชนแม่งไอ้เหี้ย
มึงหนีดิไอ้ซิก้ามึงขับรถโง่เลยว่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ็ม ไงกูทำไงอ่ะ
ใจเย็นพวกมึงนั่งด้วยกันไอ้เหี้ย
มันผิดแผนนะเพื่อน
มึงเข้าไปใหม่มึงเข้าไปใหม่เพื่อนใจเย็น
มึงวนออกไปแล้ววนเข้ามาใหม่
เรียบร้อยไปแล้วสองยาง
ไหวไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ย
เออวนไปใหม่เพื่อน
แล้วกูวนแล้วกูวน แล้วกูวน
เฮ้ยตำรวจมันดักหน้ามึงน่ะ เฮ้ยสองคันมันดักหน้าคันนึงเอ้ยมึงจอดก่อนจอดก่อนไอ้เหี้ยมันย้อนสอนมา ถ้ามันย้อนสอนมามึงกลับมา
แล้วสอนว่ะ
นี่
มึงถอยหลังกลับถอยหลังกลับ ไอ้เหี้ยมันอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ ยมา
ดักหน้าดักหลังก็เลยนะ
โอ้ย ไม่มาหรอไม่มา
กูว่ากูกินไอ้
ไอ้
หรอเหรอ
เหี้ยปูน 20
เหี้ยมันไม่ขับตามมึงไอ้เหี้ย
เออเอาไม่ตก
ไปด้วย
หายแล้วไอ้เหี้ยเอ็ม
เอาดิเอาดิเออ
กูว่าตก
ได้คันนึง
ไปเพื่อน
กูได้คันนึงเพื่อน
ได้กันหนึ่งใช่ปะ
วนใหม่วนใหม่วนใหม่เพื่อนวนใหม่
เฮ้ย วนใหม่ไม่ได้มันรู้ไปจุดสองไหมจุดสองเพื่อนเร็วๆมาหลังสองเพื่อนด่วนด่วนด่วน
กูกำลังไป
ไอเอ็มมันอยู่ตรงซ้าย
6026เออกูเห็นแล้วเพื่อน
6026เห็นแล้วใช่ไหมโอเค
เออไปเพื่อนเออกูมาไปแล้ว
ขวาไหนขวานี้เหรอ
เออซ้ายซ้าย
มันอยู่ตรงข้ามซอยอ่ะมึงเห็นไหม
เห็นยังมึงเห็นกูไหม
เห็นขับไป
ขับไปไหน
ขับไปไหน
เนี่ยขับเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายชิดกูเลยไม่ใช่ตรงถอยหลัง
โอ้โหเลี้ยวซ้ายควายไม่ใช่โลกไม่โง่
ไอ้
แป๊บนึงดิเพื่อนโอ้โหด่ากู
เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ไอ้เหี้ยที่ขับแบบตาบอดนะไอ้สัตว์
ยับเลยสัส เออแต่มันเราไม่โดนจับอ่ะเพื่อน
ไป
โอ้ยเหี้ยมึงไปไหนนะ
หนีเอารถก่อนเอา
มันเป็นไง
มึงหนีไปแล้วมึงหนีไปแล้ว
รถก่อนเอารถก่อนเอารถก่อนเอารถก่อน
มันเป็นไง
ไอ้เหี้ยมันไม่ตกน้ำมันไม่ตกน้ำมันไม่ตกน้ำมันวนออกไปแล้วเพื่อนมันวนออกไป
สิก้าซ่อมสิก้าซ่อมสิก้า
เอาชิบหายแล้วเอ็ม
แล้ว
ไปละตัวใครตัวมันไล่เหี้ย
เอา
เมื่อกูอะ
เออไม่เป็นไรกูหนีได้อยู่
มึงเอาอีกรอบเหรอ
เออ
มันลงรถเพื่อนมันลงรถ
มาลงรถไอ้เหี้ยมาลงรถ
เอาใช่เหรอ กูก็ลงดิไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเอ็มโดนดิไอ้เหี้ยมึงมาทำไมทางนี้ล่ะ
เฮ้ยเหี้ยกูหนีไม่ทันกูเห็นตัววะ
กูมีของกลางเยอะไอ้เหี้ย
ฮะ
กูของกลางอยู่ที่กูไอ้เหี้ยมึงลองลงกูทำไมไอ้ควาย โอ้ไอ้เหี้ยแล้วของยัดกูด้วยนะประเด็นน่ะ
ไอ้เหี้ยไปด้วยกันเล่นกันเองด่ากันเองเหี้ย ปูน21 สายไฟ4ไอ้เหี้ยดูดิไอ้เหี้ยเมื่อกี้ขนาดมึงเอารถไปแต่งมานะถ้าขับแบบไม่แต่งก็ว่าไม่น่ามาถึงแล้วไอ้เหี้ยรอบนี้นะมึงไปจุดที่2ใต้สะพานนั้นไหม
ไฟอีกสี่อ่ะ
ไอ้ใต้สะพานที่มันขับยากๆนั่นน่ะอันนั้นน่ะโอกาสที่มึงจะรอดมีเยอะมากเพราะว่ามึงอาจจะขับแบบมันอาจจะตกเองก็ได้นะจุดนั้นน่ะ
ใต้สะพาน โอเค
มึง reskin หรือยังไอ้แก่มึงขับรถน่ะ
คนจับ
มึงถอดชุดไว้ดิมึงถอดชุดไว้ถอดชุดไว้
รู้ดิ รู้ดิมันเห็นเสื้อมึงอยู่นะมันลิงจับมึงอ่ะ
มึงขับรถไปแต่งเลยไปเดี๋ยวกูไปรอจุดนู่นเด้อ
มาแล้วเพื่อนกูกำลังไป
เจ็ดเย็ด
เลี้ยวแบบคมๆเป็นไง เฮ้ยเชี่ยนี่ใครอ่ะ
ซ้าย ซ้าย จำได้ใช่ไหมเนี่ย มึงไม่ได้ไปแต่ตาบอดใช่ไหม
จำได้อยู่ เออ
จะหาใหม่นะถ้ามึงจำไม่ได้ไอ้
เฮ้ยจับได้สัตว์ อันนี้ก็เอาฮาพอแล้ว
กูได้ยินเสียงหวอแล้วเพื่อน มึงจำทางเข้าได้ปะเนี่ยซ้ายนะเออซ้ายมุดสวยสวยสวย
ซ้ายดิ เออซ้ายได้ซ้ายได้
เฮ้ยเฮ้ยมันหลงกลแล้ว
อย่าโลกน้องอย่าโลกอย่าโลก
มันโดนแน่มันโดนมันโดน
โดนกูแน่ห่ามึงจบกับกูใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ว่ามึงตกเองนะอย่าไปว่ายน้ำหนีกันนู่นอ่ะ
โอ้ย ยางกูแตกว่ะ
มุดไปมุดไปมุดไปเออมึงพยายามไปข้างหน้าไปเรื่อยๆเฮ้ยมันจอดรออ่ะเพื่อน
ไม่มันไม่ตามกู เออมันรู้ถ้ากูมุดไปมันจะข้ามไปรอ
<laughs> งั้นมึงก็รอตรงนี้แหละ
เนียน อันนี้เหลี่ยมกูอะเหลี่ยมกูก็มี
เออมันตามมามีการเร่งมาดิเพื่อน
ไหวอะเปล่าไหวอะเปล่า
เฮ้ยมันจะถึงจุดที่กูจะอันนี้ได้แล้วเพื่อน
อะถึงอะเปล่าอะถึงอะเปล่า
เออเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาดิ
ยัง
มึงเอามาดิ
ข้างล่างน้ำเย็นไหมครับ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไปได้ปะน่ะฮัลโหล
ไปได้ดิเหี้ยไปละ
เออสวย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 เฮ้ยมันมาอีกคันเพื่อน
เอ้าเชี่ยเอ็ม
ใช่หรอ
เออมันมาอีกคัน
อย่าตามมันไปนะ
ไอจี มึงไปอันที่สามเลยเพื่อนอันที่สามอ่ะ
ไปจุดต่อไปไหมไอซิก้า
เออ 91
เออไปดิ
จุดที่มันอยู่ริมน้ำนะมึงจำได้ไหมที่มันมี
90 9017 9017เออ
ได้ดิได้ดิ
นั่งร้านบังอ่ะโอเค
กูจำได้กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
กูมายังกูรอแล้วเพื่อน
มาแล้วเพื่อนมึงอยู่ไหน
มาแล้วมึงเห็นกูยัง
เออได้เออมึงขับเข้ามาขับเข้ามาเออขับเข้าไปมึงคิดว่ามันจะอันนี้แบบวะ
เห็นกูยัง เบรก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 
ไม่หลับไม่จำ
เอาเฮียตำรวจหายไปไหนอะ
หายไปได้ไงเพื่อน มันไม่หายอยู่แถวนี้แหละ
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยใครอ่ะไอ้สัตว์เนี่ย
เอาตกใจหมดเหี้ย
ไอ้นี่เรียก ไอ้นี่เรียก
เหี้ย มึง
ไอ้นี่เรียกแดงสัตว์เนี่ย
เฮ้ย กูนึกว่าตำรวจไอ้เหี้ยเหลี่ยมนักหนามึงไงสัตว์
เออกูนึกว่าตำรวจไอ้สัตว์
จกปูนจกปูนจกปูนที่อะไรสายไฟดิสายไฟดิ
จบปูข้างบนก็ได้นะ
จกสายไฟก่อนถ้าไม่มาเดี๋ยวไปข้างบน กูไม่อยากให้เห็นตำรวจ ไม่อยากให้เห็นตำรวจคือที่อะไรวะไม่อยากให้ตำรวจเห็นข้างหลังวะ
มึงจะหนีตำรวจอีกไงไม่เห็นข้างหลังมึงถอยหลังเหรอ
นี่ไง
นี่สัส
<laughs> ไม่กูจอดแอบไว้อยู่ไง
มึงหนียังไงวะมึงถอยหลังหนีเหรอ
เออกูถอยหลังหนีอ่ะ
เหี้ยนี่ก็เวอร์จัด
กูจะพานไปเขื่อนล้อกูจะแตกก่อนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ดุ้ง ไม่แตกเพื่อนเชื่อกู
กูว่าแตก
โหขนาดพวกมึงแม่งรถไปแต่งมาไอ้เหี้ยยังแทบจะโดนยิงยางไอ้สัตว์ของกูขับได้180เองเอ็มจกดิจก ต้องให้เคสขึ้นเยอะๆป่ะวะ โอ้ยเหี้ยตำรวจมา
ใช่เหรอมาแล้วคันหนึ่งเพื่อน
มาเฮียอะไรหมอ
หมอเฮียตำรวจ
ตำรวจก็มาตำรวจก็มาเอาเฮียรถสีขาวคือตำรวจเหรอกูว่าหมอเฮียมันวอกันแล้วมันวอกันแล้ว มันคุยวอใหญ่เลยเฮียไปดิเพื่อนเราขับไปคุยกับตำรวจไหม
ไป ไม่คุยไม่คุยเพื่อนไปเลย
ยังจะคุยอีกเหรอ
กูจะขับแบบปกติแหละเหมือนคนธรรมดาเนี่ย กูยังไม่อยากจะให้มันรู้ไงว่ากูจะทำอะไรมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยดิฟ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 
เออมันขับอะไรอ่ะขับอะไรอ่ะ โอ้มีไว้แค่โชว์ครับพี่โอ้
ยางกูแตกหนึ่งยางกูแตกหนึ่ง
เอออย่างเงี้ยไม่น่ารอดแล้วปั๊บนี่กูว่าละ
สอง
อุ้ยได้ยินเสียงวอแล้วมึงจะถึงแล้วไงเพื่อน
สาม
ยังไม่โดนไม่โดนสามไม่โดนสาม
ไอ้เหี้ยแล้วยางแตกเป็นซ้ายด้วยเหี้ย
บังเหลี่ยม บังเหลี่ยมบังเหลี่ยม
ชิบหายละไอเอ็มเดี๋ยวถ้ามันยิงยางเราทำทรงเหมือนอันนี้นะ
จะถึงแล้ว
ทำทรงเหมือนคุยกับมันนะโอเคไหม
เออ
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยมาถึงจุดนัดหมายแล้วละเฮ้ย
โอ้
ไหน
ยางแตก
ไหวไหว
ไหวมันไม่ใช่ยางไม่ใช่โอ้
ทำไมเสียงวอหายอ่ะ
ปัดทำไมมันปัดอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยกูจะลงเองนะเนี่ยไอ้สัตว์ชิบหายละ
โอ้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 
มึงถามมาดิ
ครับที่สองได้เปล่า
สามยางนะใช้สอง
นี่ไงก็สามยางนี่ไงที่สองอ่ะคุณตำรวจ
เฮ้ย
อ่ะลงเข้าไม่ได้ลงเข้า
ได้ใช่ไหมครับได้ใช่ไหม
ได้ได้
ได้ได้ได้เทคสองได้
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยมันจะรู้อ่ะ
กูแต่งกูแต่งลงกูแต่งลงมันรู้ไอ้เหี้ย
มันรู้เหรอ
เอาอีกคันที่เอาอีกคันเอาอีกคันเอาอีกคันเฮ้ยมึงถอยหลังจู้มาเลยถอยหลัง
ไอ้เหี้ย แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้คันนี้เจอกูเดี๋ยวกูซ้อมเสร็จก่อน
ถอยหลังจี้มันมึงก็ใส่เลยเพื่อน
มึงจูบมันเลยยังไงมันก็ปิ้วกูว่า
ใช่
ไอ้คันนี้โดนกูเอ็ม เฮ้ยเหี้ยมันไม่โดนไอ้เหี้ยมันไม่พุ่งไอ้สัตว์มันต้องชิด
ชิบหายแล้ว เฮ้ยสองคันสองคันเพื่อนสองคัน
พี่จี
ไม่เป็นไรเพื่อน
พี่จีก็ว่ากระโดดแล้ว พุ่ง
มันตามมึงไปนู่นแล้ว
มาแล้วจ้า
โอ้ โหมึงจะตามยังไงรถพวกกูนี่คือแบบยิ่งกว่ากบอ่ะ
เฮ้ย กูว่าพามันพุ่งลงเขื่อนเลยว่ะเพื่อน
นี่ไงพุ่งพุ่งเออเนี่ยนะพุ่งตรงเนี้ยเพื่อนที่เราเหินไปมึงจำได้ไหมี
ใช่ใช่ใช่เด๋ยวกูต้อง ทำอุ้ย
Bye, have a great time.
โอ้ย
<laughs>
มันลงไปแล้วเปล่าวะอย่าบอกนะว่าตำรวจลงน้ำอ่ะ
ไม่รอดเพื่อนเชื่อกู ไม่รอด
<laughs>